ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้น การช่วยเหลือสังคมในทั้งสามด้านเนี่ยเราต้องทำให้ครบ
ครับ
การที่เราไปทอดผ้าป่าหรือทำกฐินเนี่ย ก็คือการบำรุงพุทธศาสนา ซึ่งเป็นศาสนาหลัก ของชาติไทย แล้วต้องให้คงอยู่ให้ได้ตลอดไปครับ
ครับ และนิดหนึ่งคุณศักดาพี่น้องชุมชนสันติสุข ไทยอินเดียหรือ มูลที่อะไรต่างๆที่ท่านมีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยเกือบหกปีเนี่ยหกปีเนี่ยกับวิกฤตการณ์ภาคใต้เนี่ย
ครับ
ได้ไปช่วยอะไรบ้างไหมครับเนี่ย ปัญหาทางภาคใต้
ภาคใต้เราก็จะมีเฉพาะถ้าอย่างเช่น ประสบภัยน้ำท่วมนะครับเราก็คงจะช่วยร่วมบริจาค
อ๋อครั้งนี้นี่มีอะไรไหม อ๋อร่วมบริจาคด้วยอ๋อ
ตอนนี้ครั้งนี้ยังครับเพราะว่าเพิ่งจะเหตุการณ์เพิ่งจะเกิดขึ้น
ยัง มันแหมมันมัน
แต่ จะต้องมีส่วนช่วยแน่นอนครับ
ครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่รับไม่ได้ในรอบ สี่สิบ ปีเลยนะที่บอกเจ็ดจังหวัดเนี่ยคุณ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ศักดาครับโดยเฉพาะนครศรีธรรมราชเนี่ยหนักที่สุดเลย
ครับ
นะครับหนักที่สุดแล้วก็ทางเราทางรายการสื่อต่างๆก็เป็นกำลังใจให้ทีวีต่างๆก็ร่วมระดมนี่คือดีนี่คือจุดเด่นของคนไทยที่พอวิกฤตปุ๊บจะรักกัน
ครับ
ไม่มีคำแบ่งสีนู้นสีนี้ไม่มีเลย
ไม่มีครับไม่มีครับ
นี่คือนี่คือความประทับใจที่คนทั่วโลกเขายอมรับนะฮะ
ใช่ครับเพราะว่าเป็นพื้นฐานจิตใจของคนไทยโดยธรรมชาติเลยนะครับก็เป็นผู้ที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อแบ่งปันอยู่แล้วครับ
ครับ เขาแบ่งปันต่อเนื่อง
ใช่ครับเป็นชาติที่น่าชื่นชมครับเกี่ยวกับเรื่องอย่างนี้
ครับ
คือถ้าเกิดภัยพิบัติเกิด อะไรก็ช่างที่ พี่น้องชาวไทยเดือดร้อนนี่ เงินบริจาคจะเข้ามาอยู่ตลอด
ทันทีเลย
ทันทีครับทันที
โดยเฉพาะอย่างยิ่งขออนุญาต สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามเนี่ยนะ
ครับ
เรื่องเด่นเย็นนี้ก็ดี
ครับ
ครอบครัวข่าวสารเนี่ยเขาเขาทำเป็นรูปธรรมที่ดีขอชื่นชมอันนี้อันดีเราต้องยกย่องกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ต้องยกย่องครับ
ต้องช่องยองชื่นชมไทยรัฐเดลินิวข่าวสดมติชนเขาทำระดมหมดไทย
ครับ ครับ
พี บี เอส ช่องสิบเอ็ดนะซึ่งรัฐบาลก็เต็มที่อยู่แล้วสิ่งเหล่านี้เราต้องยกย่องแล้วเอานำความดีเข้ามามาชมมาชมกันแล้วก็ให้เป็นขวัญกำลังใจต่อไปเพราะรายการของ
ใช่ครับ
INTV เราออกไปทั่วทั่ว Asia ใน สามสิบแปด ประเทศก็คนไทยที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยก็ได้ดูก็ได้รับทราบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเมืองไทยเนี่ยเราก็ไม่ทอดทิ้งกันโดยเฉพาะญี่ปุ่นนะฮะญี่ปุ่นและทางญี่ปุ่นเนี่ยทางชมรมเราได้ช่วยอะไรไปบ้าง
ครับ เออก็ทำในนามชมรมไทยซิกอุปถัมภ์ครับ
อ๋อส่งไปทางญี่ปุ่นนะฮะ
ครับ ฮะส่งผ่านสถานทูตนะครับ
ครับ
เมื่อวานนี้เองครับเพิ่งไปมากันครับ
อ๋อที่ไปแล้วก็ทางสถานทูตเขาพูดขอบคุณอะไรไหมครับ
อ๋อแน่นอนครับ
ซาบซึ้ง
ครับ
ผมอันหนึ่งคุณศักดารู้สึกจะเป็น กงสุลมั้งอยู่เชียงใหม่ของทูตญี่ปุ่นเนี่ยของสถานทูตญี่ปุ่น
ครับ
เขาพูดมาวันนั้นกับคณะเขาน้ำตาไหลเขาซาบซึ้งในความมีน้ำใจของคนไทย
ครับ
อันนี้สิ่งเหล่านี้คือหาซื้อไม่ได้
ใช่ครับ
นะครับคือตอนนี้มันวิกฤตตอนนี้เป็นโอกาสของคนไทยที่จะต้องระดมรวมพลังในการช่วยเขาพอช่วยครับญี่ปุ่นท่านทูตรู้สึกผู้ผู้ช่วยทูตน้ำตาร้องไห้
ใช่ครับ ครับ
ผมสะอึกเลยวันนั้นดูทุกช่องออกไปหมดที่สร้างความประทับใจนี่คือน้ำใจคนไทย
ครับ
ซึ่งก็เหมือนทางคุณศักดาที่ทำมาต่อเนื่องยาวนานอันนี้ต้องบอกว่า ชื่นชมและยกย่องคุณศักดาอย่างใจจริงแต่นี้ในส่วนของช่วยเหลือคนยากไร้เนี่ยของมูลนิธิของชมรมเรามีส่วนไหมครับ
มีครับ
อ๋อมีเช่นเช่นอะไรมั้งครับ
เอ่อ อย่างเช่น ชมรมไทยซิกอุปถัมภ์นะครับ
ครับ
จะมีการช่วยเหลือด้าน บริจาคสิ่งของ หรือจะเป็นการช่วยเหลือค่าเล่าเรียน
อ๋อครับ
ครับส่วนชมรมสันติสุขไทยอินเดียก็จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับการบริจาคข้าวสาร
ครับ
ประจำเลยครับ
ครับ
อยู่เรื่อยๆกิจกรรมเป็นกิจกรรมหลัก แล้วก็ช่วยเหลือสังคมอีกทุกๆด้านที่เรามีโอกาสมีกำลังความสามารถครับ
อ๋อเป็นโอกาสที่ที่มีโอกาสได้ช่วยสังคม
ใช่ครับ
อย่างต่อเนื่องยาวนาน
ใช่ครับ
บางทีคุณศักดาอาจจะอธิบายไม่หมดเรื่องกิจกรรมที่ช่วยเหลือเนี่ยผมดูในภาพที่คุณศักดามาให้เมื่อกี้เนี่ยมากมายเหลือเกินนะรวมแล้วกี่ปีครับที่ช่วยมาเนี่ย ตลอดชีวิต
ก็ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้วครับ
โอ้ต้องชื่นชมจริงๆเนี่ยท่านผู้ชมครับ คนดีๆเนี่ยเราต้องรายการตามหาความจริงจะยกขึ้นมาให้ชื่นชมยกย่องให้กำลังใจกันนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมครับพักสักครู่มาพบในช่วงที่สามของรายการยังมีเรื่องดีๆที่จะมาเล่าสู่กันฟังอีกมากสักครู่ครับ
จากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ความยากจนก่อเกิดเป็นปัญหาใหญ่ของคนทั่วไป แต่วันนี้ด้วยความตั้งใจจริงที่อยากจะเห็นคนไทยรวยทั่วหน้าของผู้ชายคนนี้ กาย ไพรินทร์
ผมจะเปลี่ยนแปลงคนไทยให้รวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดูช่อง INTV ช่องนี้มีแต่คำว่ารวยแน่นอน
INTV ช่องนี้รวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของเดือนทั่วประเทศ
ผมได้กลับมาที่นี่อีกครั้ง ถึงแม้ชีวิตของบุคคลที่นี่จะเปลี่ยนแปลงไป แต่สำหรับผม ไม่มีความสุขไหนมากไปกว่าการได้หยิบยื่นโอกาสให้กับคนไทยทุกชนชั้น กว่า สิบ ปี ครอบครัวนักธุรกิจ Neo Life เติบโต มั่นคง ด้วยธุรกิจขายตรงแบบเครือข่ายอย่างมากมาย ภายใต้ปณิธานที่ว่า เราจะมุ่งนำคุณภาพชีวิตที่ดี สู่ประชาชน ผมขอสัญญาว่า ผมจะไม่หยุดสร้างอาชีพและรายได้ให้กับคนไทยตราบนานเท่านาน
สิบ ปี Neo Life เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่า
โลกเราทุกวันนี้เต็มเปี่ยมไปด้วยสารพิษนานับประการหยงฟงจิว สมุนไพรเพื่อสุขภาพสำหรับคนรักสุขภาพ นีโอกิงโกพลัส สวยจากภายในสดใสสู่ภายนอก พร้อมทับสินค้าหลากหลายไว้บริการ พิชิตความรวยด้วยแผนการตลาดที่เหนือชั้น เลือกความสำเร็จเลือกสุขภาพที่ดีได้ที่ Neo Life ศูนย์ สอง หก เก้า สอง แปด หนึ่ง หก แปด เก้า
พบกับความหลากหลายในแวดวงธุรกิจให้คุณได้ตื่นตัว ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางการตลาด ผลประกอบการ การเปิดตัวสินค้า และกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจ รวมไปถึงความเคลื่อนไหวขององค์กรกับรายการข่าวสังคมธุรกิจทางช่อง INTV และ TVD
เมื่อพื้นดินเสื่อมสภาพแบบนี้เพราะถูกสารเคมีทำลาย ถึงเวลาแล้วที่เราจะช่วยกันพลิกฟื้นเกษตรกรไทย ให้เขียวชอุ่มกลับคืนสู่ธรรมชาติอีกครั้ง เลือกใช้ โอ ทู ฟลาเวอร์เจน พืชผักผลไม้ใช้ได้ทุกชนิด ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต เปลี่ยนวิถีชีวิตให้ร่ำรวยด้วย โอ ทู ฟลาเวอร์เจน เท่านั้น
ถ้าผมไม่ตัดสินใจในวันนั้น ผมคงไม่มีวันนี้ เพื่อนผมมาแนะนำให้ทำธุรกิจ ใครจะกล้าคิด ว่าเราจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง เป็นธุรกิจขายตรงที่แตกต่างและแข่งขันได้ แปลงทุกรายจ่ายของเครือข่ายให้เป็นรายรับ ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์จากสาขาทั่วประเทศ ในที่สุดความฝันและอนาคตของเราก็เป็นจริง
เจริญโอสถธุรกิจขายตรงของคนไทยเพื่อคนไทย
จากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ความยากจนก่อเกิดเป็นปัญหาใหญ่ของคนทั่วไป แต่วันนี้ด้วยความตั้งใจจริงที่อยากจะเห็นคนไทยรวยทั่วหน้าของผู้ชายคนนี้กายไพรินทร์
ผมจะเปลี่ยนแปลงคนไทยให้รวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดูช่อง INTV ช่องนี้มีแต่คำว่ารวยแน่นอน
INTV ช่องนี้รวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของเดือนทั่วประเทศ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด หาญเสริม เอนไซม์เดือด ทุ่มสื่อทีวีดาวเทียม แลกหมัดช็อตต่อช็อต ผ่าภารกิจกู้ชีพ ไอ เอ็น จี ซี อี โอ คนใหม่ ร่างคัมภีร์ ห้า ปี ติดปีกขึ้น top ห้า บี พี Progress เครือข่ายคนรากหญ้า เตรียมกระหึ่มเสิร์ฟความสำเร็จสู่มวลชน ปูแดงกดปุ่มธุรกิจสร้างแม่ทัพเลือดใหม่ ชูกลยุทธ์เด็ด ดันผู้นำทวงบัลลังก์แชมป์ ตลาดรถยนต์ เปิดปฏิบัติการชิงแชร์ ไซส์เล็กมาแรง ชูดอกเบี้ยต่ำ คาดยอดผลิตพุ่ง บอนกาแฟ สิบเก้า ปีโมเดลร่วมทุน กลยุทธ์เสิร์ฟถึงที่ขายดีคืนทุนไว
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วางแผงแล้ววันนี้ ห้ามพลาดนะคะ
จากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ความยากจนก่อเกิดเป็นปัญหาใหญ่ของคนทั่วไป แต่วันนี้ด้วยความตั้งใจจริงที่อยากจะเห็นคนไทยรวยทั่วหน้าของผู้ชายคนนี้กายไพรินทร์
ผมจะเปลี่ยนแปลงคนไทยให้รวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดูช่อง INTV ช่องนี้มีแต่คำว่ารวยแน่นอน
INTV ช่องนี้รวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของเดือนทั่วประเทศ
ครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการตามหาความจริงในช่วงที่สามในช่วงสุดท้ายของรายการครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับอย่างที่ผมกล่าวมาข้างต้นว่า มี พ่อคนหนึ่งนะที่บ้าน ตากูกอำเภอเขวาสินรินจังหวัดสุรินทร์นะครับซึ่ง ชกมวยเพื่อลูกไม่ได้ชกมวยไม่ได้อาชีพชกมวยแต่ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อลูก หาเช้ากินค่ำหย่ากับภรรยานะครับต้องเลี้ยงรับผิดชอบทั้งลูกทั้งหมดลูกอีกคนอายุสิบหกปีเรียนม หกอีกคนนึงกำลังเรียนม มสามเป็นผู้หญิงทั้งคู่ หากินวันละสองร้อย สองร้อยเศษก็ต้องเลี้ยง สี่ห้า คนในครอบครัว อยู่มาวันหนึ่งก็ไม่มีเงินเงินหมด เป็นคนที่ขยันขันแข็งนะครับ ชื่อนายทรงธรรมสติภาอายุสี่สิบแปดปีนะฮะอยู่บ้านเลขที่ห้าสิบเอ็ดหมู่หกตำบลตากกูอำเภอเสคิริน จังหวัด สุรินทร์นะครับ ทำทุกสิ่งทุกอย่างมีเป็นเป็นหัวแรงหลัก จนมาวันหนึ่งไม่มีเงินสลึงก็ไม่มีเลยในบ้านนี่คือคนจนจริงๆครับท่านผู้ชมครับ ขึ้นชกมวยเพื่อหาเอาเงินสี่ร้อยบาทเพื่อมาให้กับ ลูกไปโรงเรียนลูกเงินโรงเรียนก็ไม่มีไม่มีไม่มีเงินตังค์สักสลึงที่บ้านข้าวก็ไม่มีกับข้าวก็ไม่มีนะครับชกมวยปรากฏว่า ถูกส่งโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิตในที่สุด สร้างความสะเทือนใจให้กับ คนทั้งประเทศนะครับ โดยเฉพาะรายการตามหาความจริงผมตอนนั้นได้ดูช่องเจ็ดขออนุญาตที ได้รู้สึกว่าสะเทือนใจอย่างยิ่งนะครับ ผมจึงจะบอกผ่านรายการตามหาความจริงว่าอย่างน้อย ที่ท่านอยากจะช่วยเหลืออะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรศัพท์ กับท่านนะครับ ว่าเบอร์อะไรที่จะติดต่อติดต่อเขาโดยตรงเลยคนที่สูญเสียกับลูกบุตรสาวเขาโดยตรงเลย นะครับ เพราะว่าบุตรสาวกำลังเรียนหนังสือตังก็ไม่มีนะครับ หลังจากที่หลังจากนั้นนายอิสระสมชัยเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวง การพัฒนาและความมั่นคงของมนุษย์ได้ ได้ได้มอบเงินช่วยเหลือจำนวนหนึ่งโดยโดยพัฒนาสังคมของจังหวัดสุรินทร์ได้ไปช่วยแล้วจำนวนหนึ่ง แต่สิ่งต่างยังไม่พอแล้วครับเพราะเด็กกำลังเรียนเด็กสาวกำลังเรียนเป็นเยาวชนของชาติ นะครับสิ่งนี้ผมและรายการแล้วก็คณะทำงานแล้วก็อีกอย่างประชาชนคนไทยที่ได้ฟังได้ชมรายการช่องเจ็ดวันนั้นรู้สึกสะเทือนใจ เพราะว่าเงินสี่ร้อยบาทกับชีวิตพ่อต้องสูญเสียทีนี้เสาหลักของครอบครัวนี้ไม่มีแล้วก็คือเอ่อเป็นคนที่ทำงานหนักขยันขันแข็งทำงานยี่สิบกว่าปีกับช่วยลูกมาตลอดคือทำงานหลังจากหย่ากับแฟนแล้วนะครับสิ่งเหล่านี้เราก็ ให้กำลังใจและรายการนี้ จะหาผู้ที่ใจบุญช่วยเหลือเขาแล้วก็โทรไปที่หาลูกสาวเขา หาลูกสาวเขาโดยตรงนะครับ โดยที่ ลูกสาวทั้งสองคนก็คือเด็กหญิง ลิดาพรนะครับอายุสิบสามปีนักเรียนชั้นม สาม และนางสาวคณิษฐาสติภาอายุสิบหกปีนักเรียนชั้นม หก โรงเรียนศิลลินวิทยาอำเภอเขวาศิลลินจังหวัดสุรินทร์ ซึ่ง ครอบครัวนี้ลำบากมากครับพี่น้องครับขอให้ท่านมีจุดประสงค์อะไรต่างๆให้โทรจะมีเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะครับที่จะช่วยเหลือครอบครัวที่เขากำลังเดือดร้อนนะครับ ท่านผู้ชมครับอีกเรื่องหนึ่งที่ผมได้รับคำร้องทุกข์มานะครับจาก คำร้องเรียนนะครับเกี่ยวกับเรื่อง ความเดือดร้อนของ นี่ครับท่านผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องการตัดไม้การตัดต้นไม้ของที่มหาวิทยาลัยประสานมิตร คำถามที่ว่าตัดไม้ต้นใหญ่ๆเนี่ยร้อยกว่าต้นนะครับด้วยจะด้วยประการใดผมก็ไม่ทราบแต่นี่ผู้บริหารนี่จะต้องตอบคำถามสังคมให้ได้ว่าต้นไม้ที่อยู่นับสามสิบปีเนี่ยที่เขียวชอุ่มในภายในมหาวิทยาลัยมสวประสานมิตรสุขุมวิทยี่สิบสี่เนี่ยเกลี้ยงเลยด้วยสาเหตุที่ว่าต้องออกแบบสร้างสร้าง สร้างอาคารแต่จริงๆแล้วเหตุผลนี้การออกแบบจริงจริงนะผมก็ไม่ทราบนะแต่ว่าปัญหาที่ว่า ประเทศญี่ปุ่นประเทศเกาหลีประเทศจีนทั่วโลกเขาอนุรักษ์ต้นไม้ให้ทุกคนปลูกต้นไม้อย่าตัดแต่เมืองไทยนี่หลายครั้งหลายหนบ่อยเหลือเกินที่ตัดต้นไม้ใหญ่ๆรายการตามหาความจริงเป็นรายการหลักที่จะต้องอนุรักษ์ต้นไม้ให้คนส่งเสริมให้คนปลูกต้นไม้อนุรักษ์ต้นไม้แต่ที่มสวประสานมิตรเนี่ย ตัดต้นไม้อันนี้อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่รับไม่ได้จริงๆและเรารายการเราจะติดตามต่อเนื่องจะต้องมาคำตอบเอาคำตอบมาตอบสังคมให้ได้นะครับคือคำถามเราไม่ได้ว่าใครแต่ว่าทำไมต้องตัดนะครับทางรายการเราไปเห็นมาแล้วตัดร้อยกว่าทั้งหมดร้อยกว่าต้นนะครับอันนี้อันนี้อันนี้สิรับไม่ได้นะครับในส่วนของ ในส่วนของเอ่อของนิดหนึ่งอีกเดี๋ยวกลับมาที่คุณศักดาอีกครั้งหนึ่งคุณศักดาครับที่ผมอ่านเมื่อกี้สักครู่ที่เกี่ยวกับเรื่องพ่อชกมวยเพื่อลูกแล้วก็เสียชีวิต
ครับ
นะครับ พ่อชกมวยเพื่อลูกและเสียชีวิต นะครับอันนี้เป็นข่าวที่อันนี้ของ พัฒนาความมั่นคงจังหวัดสุรินทร์ได้แฟกรายละเอียดมาให้ผมนะครับผมก็จะผ่านให้กับคุณศักดาและชมรมซิกนะครับในการพิจารณาเพราะว่าคุณรัชนีตอนนี้เป็นภรรยาอีกคนหนึ่งนะผู้ตายและก็นางสาวกัญญาเนี่ยเขาบอกว่าร้องไห้ตอนนี้ก็ยังร้องไห้ไม่หยุดเพราะว่าตลอด ยี่สิบ ปีเนี่ยเขาหาเลี้ยงครอบครัวนะครับช่วยเหลือครอบครัวเป็นคนที่ขยันขันแข็งมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นคนดีด้วยของหมู่บ้าน
ครับ
แล้วก็ต้องชกมวยและเสียชีวิตโดยอุบัติเหตุนะครับทำให้ครอบครัวเดือดร้อนผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ที่เรา <coughs> ให้ข้าวคนที่กำลังหิวเนี่ยมันมีคุณค่า
ครับ
แต่ให้ข้าวคนที่อิ่มไปแล้วเนี่ยคุณค่าจะไม่มีถูกต้องไหมครับ
ครับ ถูกครับ
หรืออย่างเช่นเจ็ดจังหวัดเนี่ยพี่น้องคนไทยครับที่กำลังเดือดร้อนคนไทยที่ช่วยกันให้เขายามทุกยามเดือดร้อนที่เขาลำบากไล่นาสามเจ็ดจังหวัดภาคใต้เนี่ยหมดเลยนะครับหมดเลยในรอบสี่สิบปีเนี่ยเขาประทับใจคนไทยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งกองทัพเรือก็ดีกองทัพบกก็ดีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางจังหวัดกระทรวงมหาดไทยก็ดีจังหวัดต่างๆนายกรัฐมนตรีก็ดีต่างระดมช่วยกันอย่างมหาศาลองค์กรต่างๆเนี่ยอันนี้แหมนอกยกย่องส่งเสริมให้ต่อเนื่องนะครับ
ครับ ใช่ครับ
และก็คุณศักดาทางชมรมเราเนี่ยทางทางที่ผ่านมาเนี่ยทางเกี่ยวกับเรื่องเด็กยากจนยากไร้ต่างๆเนี่ยมากไหมครับที่เราผ่านมาเราพิจารณาเป็นเคสเคสหรือยังไงครับ
ครับ พิจารณาเป็นเคสเคสครับ
เป็นเคสเคสไปนะครับในในส่วนของน้ำท่วมครั้งนี้คุณศักดาคิดว่าจะมีส่วนสำคัญไหมครับทางทาง
ครับ แน่นอนครับ ต้องมีครับ
ขอคือต้องอันดับแรกต้องขอบคุณล่วงหน้าก่อนแล้วกัน
ครับ
คนไหนที่มีจิตใจแม้แต่ให้กำลังใจส่งใจไปให้กับพี่น้องที่เขากำลังเดือดร้อนเจ็ดจังหวัดเนี่ย
ครับ
ทางรายการนี้ยกย่องและก็ขอบคุณแทน
ครับ
แทนด้วยเพราะว่า